ครับก็ พบกันเช่นเคยครับ พามาชม อีแตนสีเขียวครับ ภายในสีแดง คันนี้เป็นมือสองนะครับมือสองทำสีใหม่ คัสซีสวยครับ เอาหกตัวอันนี้มีเกียร์สโลว์ด้วย มีเกียร์สโลว์ ราคาก็ ไม่แพงครับจบไป สั่งทำสีใหม่เป็นมือสองสั่งทำสีใหม่นะครับ
จะมาวันไหนครับ
วันนี้แหละมั้ง ก็ค่าทำสีเพ้นลายอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ พร้อมปะผุ ถ้ารถไม่ผุเลยก็ น่าจะอยู่ประมาณหมื่นบวกครับ หมื่นบวกลบครับ นี่เป็นเปิดข้างสามทิศนะครับ หาเกียร์เดินหน้าครับมีเกียร์สโลว์ด้วย ดูช่วงล่างกัน นี่ครับช่วงล่าง มือสองนะครับคันนี้ ทำสีใหม่ฮะ เลยสวยครับเกือบเหมือนมือหนึ่งครับ มือสองทำสีใหม่ ท่านใดสนใจก็ ต่อเข้ามาได้ครับ อันนี้ก็พอเหลือให้ชมกันครับหน้าบ้าน เหลือประมาณ เหลือคันนี้ครับ แล้วก็ไอ้โตโยต้าครับแล้วก็ คันสีน้ำเงินครับ ก็มีบริการขนส่งครับ ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า หก ห้าครับ รถอู่ปอการช่างครับจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอบ้านกวดครับ ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ